หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความฝันอยากทำงานในโรงแรม ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จบสาขาอะไรมา อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นความฝันของคุณได้ที่นี่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตกำลังเปิดรับนักศึกษาใหม่ แผนกวิชาการโรงแรม Mini English Program โดยมีการจัดการเรียนการสอนระดับพรีเมียม แผนกวิชาการโรงแรม จัดการเรียนการสอน สาม ระดับ ได้แก่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต นอกจากนี้ยังมีการทดสอบความรู้ภาษาอังกฤษ English for International Communication TOEIC Test โดยมีการเตรียมความพร้อมผู้เรียนก่อนการทดสอบโดยคณาจารย์ระดับมืออาชีพ จากกระบวนการจัดการเรียนการสอนอย่างเข้มข้น ผู้เรียนสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจ สู่การปฏิบัติจริง อาทิ เช่น Coffee Cafe Register Waitress พนักงานเสิร์ฟ Bartender ผู้ผสมเครื่องดื่ม พร้อมแล้วที่กำลังคนอาชีวศึกษา แผนกวิชาการโรงแรม จะก้าวเข้าสู่ตลาดงานด้านโรงแรมได้อย่างเต็มศักยภาพ รักก่อน อุ๊ย มาก่อน รับก่อน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม